รีวิวเยลลี่
ลูกตา
เห็นไหมมีความหนึบแบบ หนึบหนึบหนึบก็คือ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็มาตามคำสัญญาเย
เย้
้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเยลลี่
ลูกตา
เรียบร้อยนะคะวันนี้นะทุกคนไข่มุกจะมารีวิวเยลลี่ลูกตาตามคำสัญญานะคะซึ่งตอนนี้นะทุกคนยอดวิวของคลิปเยลลี่ลูกโลกเนี่ยก็ทะลุ 1,000 ไปแล้วนะคะคือแบบว่าดีใจมากนะคะทุกคนก็คือเป็นความปลาบปลื้มของไข่มุกนะคะคือแบบว่า
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะรู้สึกดีใจมากๆแล้วโอเค
แล้วก็มี
วันนี้อันนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์อัดเสียงอยู่นะคะก็คือเสียบไมค์ไม่เป็นนั่นเองทุกคนนะตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเยลลี่ลูกตาไข่มุกก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆใช่ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ชิมคืออันนี้คือยังไม่ได้แกะเช็คเลยนะคะไม่รู้ว่ามาครบหรือเปล่าของครบหรือยังไม่ได้เช็คของด้วยซ้ำนะคะทุกคนคือถ้าซื้อของออนไลน์ก็ควรจะเช็คนะทุกคนก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะต้องเช็คก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดความผิดพลาดเนี่ยก็คือมันจะล่าช้าต่อตัวเราเองนะคะก็ถ้าเกิดซื้อมาก็เช็คเลยนะทุกคนแต่ว่าไข่มุกอยากมาเปิดพร้อมเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งมาประมาณเมื่อวานเมื่อก่อนนะคะ
ตรงนี้ ยังไม่ได้ชิมด้วย อืม อืม เมื่อวาน
โอเคเดี๋ยวยัดแกะเลยนะคะ เฮ้ยทุกคนนี่เปิดมาเป็นกล่องแบบนี้เลยเอ้ยหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ขอดูหน่อย
นี่
อืม
คือต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้นะคะมันมีข่าวเขาเรียกอะไรข่าวของเยลลี่ลูกตาแล้วท้องเสียนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยที่ของแท้นะคะเพื่อนๆว่า
ท้องเสีย ใช่
บางอันมันเป็นของจีนนะทุกคนก็ต้องดูดีๆนะคะเวลาสั่งก็ให้แนะนำว่าถ้าน้องๆหนูๆหรือว่าใครเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะสั่งก็ดูดีๆแล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะก็ต้องระวังว่ามีอย.ไหมของแท้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆค่ะหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้
อืม อืม โอ้โห
ก็คือเราสั่งมา12ชิ้นนะคะทุกคน
โอ้ my god โอ้เยอะมากเลย
ชิลิงชิงชิงชิง เสียงหายนี่นะคะทุกคนหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้นะคะเฮ้ยเธอมันเหมือนมาก
นี่นะคะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะมากอะหน้าตามันอะ
มันน่ากิน นี่นะคะหน้าตามันเป็นอย่างนี้ เน่หน้าตาของมันนะคะทุกคนเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มี12ชิ้นครบนะเดี๋ยวก็ไปชมอินเสิร์ตสวยๆกันเลยค่ะ
นี่ทุกคน
อันนี้ก็เป็นของแท้นะคะ อันนี้ก็คือแบบ made in เยอรมันใช่ไหมเพชรอันนี้ส่งตรงมาจากเยอรมันเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องบอกอะไรชี้ชอบตาสีอะไร
ตาสี เขียวทุกคน
โอเคเอาตาสีเขียวไปพี่เอาตาสีแดงนะคะเหมือนคนโกรธอยู่มาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆเพื่อนๆกันเลย
ทุกคน
ชิงนี่นะคะ แทนแทน ทุกคนเป็นอย่างนี้เฮ้ยได้กลิ่นแล้วอะ นี่นะคะหน้าตาของเยลลี่ลูกตาทุกคน
ได้กินแล้วเปิดมาได้กินเลย
นี่ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้โหกินเลยไหม
แต่มันจะมีความขุ่นๆหรือว่าเพราะว่ายังไม่แกะ
โอเคโอเค
หรือว่ามันจะมีความขุ่นๆเพราะว่าเราไปแช่ตู้เย็นมาก็ไม่รู้นะคะ
ไม่รู้สิแต่ว่า มันสวยมาก
มัน โรคจิตไปเนี่ยมีแต่คนบอกว่าน่ากลัวนี่เอาชิเป็นไงพี่เอาให้กล้องดูนิดนึง
แต่ว่าตกแต่งได้สวยนะ
นี่นะคะ ทุกคนกลัวตัวเองเอ้ยได้กลิ่นหอมแบบเป็นความหอมแบบฟรุตตี้นะคะ
อันนี้ชื่อว่าเลมอนชัวเอ้ย
หรอ
มะนาวมะนาว
ไม่หอมนะหอมมากกลิ่นแบบ
ลองดู
กลิ่นโอเคเลยนะตาแบบนี้แบบน่ากลัวมากทุกคน
อาการหนัก
ได้กันหนักกันหนักมาค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยน้องฮาชิคราวนี้อาจจะไม่ได้ยื้อไปข้างหน้านะเพราะว่าเขาเจ็บขาอยู่นะทุกคน
เจ็บขาอยู่ เจ็บขาของจริง
อะไรนี่แกะเลยชี้แกะเลย
ได้เลยเหรอ
ค่ะขอโทษนี่ แท้แทุกคนกล้องไม่โฟกัสขออภัยนะคะกล้องโฟกัสยากจริงๆคือแบบเป็นก้อนขาวๆแบบปลาเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมีความนิ่มอ่ะ เฮ้ยมันมีความนิ่มกว่าเยลลี่ลูกโลกอ่ะ
โอ้โห
นี่ทุกคน หน้าตาเฮ้ยน่ารักมาก มัน <laughs> มีความนุ่มนิ่มอ่ะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
ใช้ได้ คือมันนุ่มๆ
ของชีก็แกะได้แล้วใช่ไหมนี่นะคะหน้าตาโอเคเดี๋ยวเรามาลอง1 2 3
อร่อยมาก
อร่อยมากนิ่มแบบ เป็นเนื้อแบบมัชเมลโล่
ไส้ข้างในนี้ได้เลยไหม
ไส้ข้างในมีความเปรี้ยวทุกคนรสชาติคือ texture มันอะข้างนอกคือเห็นตกใจเพราะว่าปกติเรากินเยลลี่ลูกโลกอะมันจะแข็งกว่านี้มันจะไม่นุ่ม
มันจะไม่หนึบขนาดนี้
ใช่แล้วมันจะไม่นุ่มของชีสไส้เต็มแต่ทำไมของมุกมันมีเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน
เขาจะใส่
อาจจะเป็นตรงเยลลี่มันทุกคนมันหนึบกว่ามันแล้วมันนิ่มกว่าด้วยมันแบบหนึบแล้วก็นิ่มกว่ามากนะคะ
มันหนึบกว่า ใช่
ลองอีกรอบลองอีกรอบ
หมดเลย
เอาเลยเอาเลย
อือหือ อืมอือหือ อือหือ
รสชาติคือแบบดีมากจริงๆนะคะเดี๋ยวไข่มุกลองแกะให้อันนึงก็คือเป็นอันสีเหลืองนะเราจะแกะ3อันก็คือเนาะมันน่าจะเหมือนกันหมดแต่ว่าอันสีเหลืองนี้อาจจะยังไม่มีคนเห็นเนาะเพราะเมื่อกี้เนี่ยเรากินอย่างเดียวใช่ไหมครั้งนี้เราจะลองถ่ายเนื้อสัมผัสให้ดูนะคะ
ใช่
นี่ทุกคน
ความเปรี้ยวยังติดลิ้นอยู่เลย
นี่ทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะของโทลี่นะคะมาเรามาแกะเดเดดึงตึงตื้อเจอด้านสีขาวอีกแล้วขออนุญาตเปลี่ยนด้านให้ท่านผู้ชม
อย่า มันเสียวอะ
ติง ทุกคน นี่นะคะหน้าตาของน้อง
รอแต่ต่อไป
นี่นะคะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะโอเคนี่นะคะความนุ่มหนึบมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเอา ขออนุญาตใช้มือเลยนะทุกคนนี่มันหนึบแบบหนึบมากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมีความหนึบแบบ หนึบหนึบหนึบแล้วคือแบบน่าอร่อยมากอาชีกินไหม
โอ้ขอบคุณมากมุกนี่คือสวรรค์ของชีเลย
เอากินกินกิน
อืม อืม
เนี่ยเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวมากฮานาชิบอกโคตรเปรี้ยวนะคะ
สุดยอดแต่เปรี้ยวนะ
สุดยอดแต่เปรี้ยวมากนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะวันนี้เราก็ได้มาลองรีวิวเยลลี่ลูกตาทั้งหมด3สีเนาะของทอลลี่นะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยเนาะว่าอันนี้
อืม
ส่งตรงมาจากเยอรมันเลยนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ต้องห่วงเรื่อง ท้องเสียนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะซื้อตามก็ต้องดูอย.ให้ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อนๆก็
อืม อืม ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
พวกเราก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะโอเคถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ